สวัสดีค่ะ จุ๋มเอ๋สะดวกแบบนี้เช็คอินความอร่อยที่ร้านครัวกัน
ครัวการครัวการเหรอ
ดูเมนูแล้วกัน
เนี่ย
ครัวการครัวการ
เออครัวการ อยู่แถวบางแค
เป็นร้านขายแกงป่า
อ่าอยู่
เนี่ยเนี่ย
อ่านี่ชื่อร้านเขา
จูมตรงนี้ให้เขาหน่อย
ได้แล้วปึ๊บโอเคครัวการ
โอเค
ร้าน
ร้านขายอาหาร ร้านขายแกงป่า อยู่ตั้งอยู่ในซอย ถนนบางแค แขวงบางแค เขตบางแคจังหวัดกรุงเทพ
ถ้า ถ้าทะลุไปข้างหน้าก็คือเป็นบางแคสามแยกบางแค
เออเป็นเป็นซีคอนบางแค
เออ
ถ้าเราจะไปมันเป็นเหมือนถนนทางลัดอะที่จะไปซีคอนบางแค
ใช่
ขับรถผ่านหลายครั้งแล้วเพราะช่วงนี้มาบางแคบ่อย
อืม
บางนาบางแคก็แค่ปากซอย
ปากซอย
วันนี้มีโอกาสก็เลยกิน ทอดมันปลากาย จานละอาหารเขาเริ่มต้นที่ร้อยกว่าบาทนะ แต่ถ้าเป็นอาหารจานเดียวก็คือจะอาหารจานเดียวก็คือห้าสิบบาทหกสิบบาท
อืม อืม
พูดเยอะแล้วจะกินแล้ว
อืม
อันนี้เป็นทอดมันปลากายนะ ดูไซส์
โอ้
ทำเป็นใจซ้อมซ่อม อืมรู้สึกก็คือความเหนียวนุ่ม แล้วก็ รสชาติเผ็ดนิดๆแล้วก็
อาหารปลาปลานะ
ดูมันเหนียวหนึบอ่ะเหนียวหนึบเออ
อ่า อืม ดู texture เดี๋ยวดู texture แป๊บนึงอ่าฉีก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 เอ๊ะโอ
เนี่ยดูความเหนียว แล้วร้อนมาก
้
ดี แล้วที่สำคัญน้ำจิ้มนะ
เออน้ำจิ้มเขาน้ำน้ำจิ้มน้ำจิ้มดูดีอะ
น้ำจิ้มมีถั่วด้วย น้ำจิ้มถั่วคั่ว
น่าจะเป็นน้ำจิ้มโบราณหน่อย
แล้ว กินเล่นๆ
อืม ไฟก็ตักตักใส่ถ้วยไหม
ไม่ช่วยอ่ะมาสองคน
ยกซดเลยเอา
อันนี้เป็นแกงอะไรก็เรียกอะไรต้มยำ
ต้มยำปลาปลาบึกอ่า
ต้มยำปลาบึก เลยไปอย่างนี้
เอาข้าวคว่ำเลยก่อน อันนี้โบ๊ะไปเลยเหรอ
ดูดิดูความจะบอกว่ากลิ่นหอมมากตอนที่ยกมา
เออ อืม
เนี่ย มันมีความ
ขอเป็นปลาบึก
ขอซดน้ำหน่อย อือหือแล้วเขามีต้มยำเขามีเห็ดฟางด้วยนะ
อ่ะ โรงเรียนเลิกแล้ว
ต้มยำปลาบึก
อ่า
ดูดิปลาบึกก็น่าจะเป็นปลา ปลาทางแม่น้ำโขงหรือเปล่านะแต่สมัยนี้เขาน่าจะเลี้ยงเป็นฟาร์มแล้วล่ะ
เออใช่
ต้มยำปลาบึก
อร่อย
อืมเนื้อแบบ เนื้อปลาแน่นดีมาก ต่อไป เมนูไฮไลท์ เมนูไฮไลท์ของที่นี่ก็คือแกงป่า เราก็เลยจัด
ปลา
แกงป่าปลาคังมา
เออ
ดูความเนื้อแกง
อืม
มีความเครื่องมะเขืออ่ะใครจะซื้อหวย แม่ค้าหวยมา ดูความเนื้อปลานะคะ
อืม
เนื้อปลาคัง
อืม
แกงป่าปลาคังกลิ่นหอมมาก
อืม
วางลงไปรับ
เดี๋ยวช้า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 ๆอ่า
คุณพี่พยายามจะขายหวย ในระหว่างการถ่ายทำ
คุณน้อง อ่าคุณน้องกำลังกิน
แล้วคุณพี่รอด้วยนะ ไม่ใช่อะไร แกงป่าปลาคังร้านครัวการ อืม ปลาสดนะ
อืม
ปลาสด ปลาหวาน ปลาไม่คาว แล้วน้ำแกง สั่งระดับความเผ็ดได้
อืม
เราสั่งมาเผ็ดปานกลาง แต่ก็ถือว่าโอเคพอกินได้
อืม
ขณะนี้คุณกำลังรับชมจุ๋มเอสะดวกแบบนี้เช็คอินความอร่อยที่ร้านครัวการ ถนนบางแค แขวงบางแค เขตบางแค จังหวัดกรุงเทพมหานคร เป็นร้านขายแกงป่ารสชาติดี ราคาร้อยนิดๆ สำหรับใครที่อยากจะมาลองก็มีที่จอดรถเยอะมาก แล้วก็ เขามีข้าวต้มมัดด้วยเอาไว้กินตอนท้ายคลิป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจุ๋มเอสะดวกแบบนี้
ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ามีที่จอดรถนะครับปึ๊บ